สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดพาท่านชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาที่ บ้านดงน้อยนะคะท่านผู้ชมเพื่อมาขอตัวเด็ดๆจากจอมปลวกนะคะ ได้ข่าวว่าให้ถูกมาแล้วหลายๆงวดนะคะ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ท่านผู้ชมที่แอดตามให้นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาด้วยกันหลายๆช่องนะคะ ท่านผู้ชมเป็นทีมงานเดียวกันนะคะ มีทั้งช่องมณี channel คุมทรัพย์พญานาคคนสุรินทร์ทีวีนาคน้อย channel แล้วก็แอดนะคะ ท่านผู้ชมนุช channel นะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ ว่าจะได้ตัวเด็ดตัวไหนฝากนะคะ
เคยเอาเลขตลอดปีตลอดชาติเนี่ย
ยังปากก่อน ยังปาก
ขอเพิ่นเด้อสองตัวสามตัวโค้งสุดท้ายแล้ว
สวยเดี๋ยวไปดูพิธีเขมรฝั่งนู้นอีกเดี๋ยวไปต้นมะม่วง อาจารย์โกย
ลาบเด้อ อยากเลย
เออ
เจ้าเด้อทำตัวตรงๆเด้อ โชคจะลาบ
เออ เบิกกระดานเด้อเบิกกระดานพอจะได้
เล็กจิ้มแดงปลายเมียเอ็มหลอด
แล้วก็
กันอยากไปเล็กไปเบอร์ก็โชคกันลาบเด้อในปลายก็เล็กก็ในก็มาในโควิดนังในเออก็เยี่ยมเมียก็เยี่ยมละเมียเนอะอันกันเจ้าบนจ่าโดยจ่าเจ้าในเล็ง กันเจียกันลาแซ่จิ้มแล้วในกันเจ้าก็เจียโชคเจียลาบไอ้บื้นนึสมมติตรงกลมสามตัวสองตัว
สองตัวตรงเนาะสามตัวตรงเนาะ
สามตัวตรง
สองตัวตรงสองตัวตรงเลย
โต๊ดไม่เอาเนาะ
เจ้าทางปู่ย่าตายายก็ดี
ปู่เปิดทางเลยล่ะ
สามตัวตรงตรงตรง
ตัวเลื่อน
จะนั่ง
ไปตรงที่เลยตามตัวตรงไกลตัวเด้อ
ก่อนเจ้าใส่สามตัวสองตัว
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์พระปรหันตา พ่อธรรมจาทั้งเวียงธรรมพระแก้วองค์การพระธรรมนิจจาห้าร้อยพระองค์พระธรรมตั้งแต่กงแต่เก่าทำตั้งแต่เงาแต่เดิม คุณสังกษาป่าสังสีคุณแม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาที่นี่ก็ดีนะครับขอจงเปิดทางให้ผู้ขาหน่อยเด้อหน่อย ลูกศิษย์ลูกธรรมขออนุญาตทำพิธี ในสถานที่ณที่นี้เด้อคุณแม่นางธรณี ลูกศิษย์ลูกธรรมมาโดยความดีความงามมาโดยความ ขาวสะอาดในจิตในใจผู้ขาบ่ได้มาทำลาย อันใดทุกแม้แต่ทุกอย่างบ่ได้ทำลายอันใดสิ่งที่สิ่งอันใดก็ก็บ่ได้อันนั้นสันติโตโยเสนะมะเอตั้งนั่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 งชัวชัวชัวทั้งทั้งโดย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 เดี๋ยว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 
เอาไว้เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปูเข้าไว้
เอ้ยเจ้าก็จะอ่อนก่อนเจ้าแม่พระมาบ่เนี่ยรักแรงกันเจ้า
ปูเข้าไว้นะครับ
เออรักกันแรง
แชร์แชร์นะครับ
เออ
อะไรเข้ามาได้แชร์นะครับ
ขัดจากควางเนื้อปะเอ้ยเจ้าก็อ่อนๆเลยเด้อ ปันเจ้าบอกเป็นเจ้าลูกลุงเด้อเนี่ยปันเจ้าเชื่อคอโชคคอชัยในเกาะนี่แหละ อืมมันมีของเกาะเด้อปันเจ้าเกิดจากเป็นงานเป็นมือเป็นเส้นวานาในทางแรง จ้า
ตกเลยเนาะก็ให้ฝนตกเลยเนาะ
ขามาด้วยดีด้วยงามเด้อขน่อยผู้ขาบ่ได้มาทำลายอันใดผู้ขามาแบบขาวสะอาดบริสุทธิ์ มาด้วยความดีความงาน ลูกเต่าเราหลานก็ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายคน มา ได้ยินเขาลือเขาสาว่าม่องนี้ ให้โชคให้หวยแม่นนะครับ ลูกศิษย์ลูกถ้ำเลย ลูกเต่าเราหลานได้ทัศนาจรมาในมือนี้กับมือดีมืองาม มือวันที่สิบสามมือโชคดี นะครับก็ขอให้ คุณสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ณที่นี้ก็ตามก็ขอจงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมอบันดาลในจิตใจในเสียงปากผู้ขาขอให้ดานเต็มปากเต็มเสียงดานให้เต็มจิตเต็มใจอย่าให้อึดอัดในจิตในใจอย่าให้มืดมนตระการตาเด้อ ผู้ขามาโดยดีโดยงามมาโดยความบริสุทธิ์ใจ ลูกเต่าเล่าหลาน ก็อยากมีโชคมีดวงเนาะลูกเต่าเล่าหลานก็คือว่า คุณ ปู่ตาเอ้ย ผู้ขามาโดยดีโดยงามเด้อเขาหน่อยมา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 
เป็นหยังล่ะเนาะปูเนาะ
ปู มาถามหน่อยไกลๆเด้อ มาครับมามาถามแล้ว เป็นหยัง
ปันเจ้าปันเจ้า
เข้ามาเลย เข้ามาถามแล้วนี่ เป็นหยัง
ก็ได้เอง
ไอ้กันเป็นนา
มองก็ได้ เอาปูบอก
ปัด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 พระปัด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 ออกนะเจ้าค่ะอันไหนสิ่งที่ไม่ดีขอให้คุณครูบาอาจารย์จงจัดปัดออกนะเจ้าค่ะสะสางออกไป ลูกศิษย์ลูกธรรมมาดีนะเจ้าค่ะไม่ได้มาทำอะไรอะไรนะเจ้าค่ะมน อิมินาสการเรนะพุทธ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์องค์พระพ่ออรหันตา พ่อธรรมจ๋าธรรมเวียงธรรมพระแก้วองค์การพระธรรมนิจจาห้าร้อยพระองค์ พระธรรมตั้งแต่กกแต่เก่าธรรมตั้งแต่เงาแต่เดิมคุณสังกษาป่าสังกสีคุณแม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาอยู่ในไหในนานี่ก็ดีอย่าขัดอย่าขวางเปิดทางให้ผู้ขาได้เห็นหูรู้จริงเห็นแจ้งแสดงออกมาในเสียงปากผู้ขามีอันใดให้เว้าออกให้ชัดเจนเด้อหน่อย องค์พระพุทธรูปก็ดีชุมเรือนแก้วก็ดีองค์ปางประธานการก็ดีนาคปกก็ดี องค์พุทธก็ดีพระสังฆจายก็ดีองค์ชินราชก็ดีองค์ขาวนาคปกก็ดีองค์แก้วก็ดีแก้วมรกตก็ดีหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนหลวงปู่คูณหลวงปู่สุขหลวงปู่ชาก็ดีนะเจ้าค่ะลูกศิษย์ลูกธรรมจึงได้ขออาราธนานิมนต์ทุกท่านทุกพระองค์จงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมา ตาเปิดฤทธิ์เปิดเดชเปิดคาถาวิชาทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จงโปรดจงบันดาลให้ผู้ขาได้รู้เห็นจริงรู้แจ้งนะเจ้าค่ะ อ่าลูกศิษย์ลูกธรรมขออาราธนานิมนต์เด้อขอหน่อยว่าเป็นตามความจริงเด้อขอหน่อยมนต์ อ่าลูกศิษย์ลูกธรรมมาขอบูชาโชคบูชาดวงเด้อขอหน่อยปู่เอ้ยลูกศิษย์ลูกธรรมมาขอเลขขอหวยงวดวันที่ อ่าสิบหก สิงหานะครับมีโชคมีลาภอันใดก็จงโปรดจงเมตตามาเว้ามาจ้ามาแจ้งมาแสดงในเสียงปากผู้ขาให้เว้าออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าขัดอย่าฆ่าเด้อขอหน่อยขอให้แม่นางธรณีและคุณปู่อยู่นี่ก็ดีขอจงเปิดทางให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นจริงเด้อขน่อยมีอันใดให้เว้าออกชี้แจงแสดงออกให้ชัดเจนเด้อขน่อยมน
เออโควิดนะเมปันเจ้าอยู่ทางงานของ อ๋อแน่ๆนะ
มามาเด้อปู่เอ้ยปู่มาแล้ว ปู่มาแล้วเด้อคุณเอ้ยปู่มาแล้วโดยปู่ปู่มาแล้วปู่เอ้ยผู้ขามาโดยความดีมาโดยความงามเด้อปู่เด้อ ผู้ขามาขอโชคขอลาภงวดวันที่สิบหกสิงหานี่มีโชคลาภอันใดบอกลูกเต้าเล่าหลาน มาบอกให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นแจ้งมาแสดงออกในเสียงปากผู้ขาเด้อปู่เอ้ย นี่ละเนาะเขาว่าทั้งกายทั้งใจทั้งวาจาคุณศีลคุณธรรม นำมาเว้ามาว่านำมาจ๋ามาแจ้งมาแสดงออกในเสียงปากของคุณศีลคุณธรรมองค์พ่อสมศักดิ์มาได้ตั้งจิตตั้งใจด้วยความดีความงามมาขอโชคขอดวงในปูนี่แล้วขน้อย นำมาเว้ามาว่าบอกผู้ขาเมื่อกี้มันเป็นจังไดนอกคุณปูลูกศิลลูกถ้ำเขามานี่มืดมนเลยเมื่อกี้เป็นจังไดนอปูเอ้ยผู้ขาอยากฮู้นี่ละนอกเขาว่ามาก็มาแบบบ่พร้อมเพียงกันเนาะลูกเต้าเล่าหลานนี่เนาะ โอ้จังสี่ก็มีเนาะมาหาโชคมาหาดวงต้องมาด้วยความดีความงามมาด้วยความบริสุทธิ์เว้ากันให้ถูกทองถูกต้องถูกแถว นี่ล่ะคุณเอ้ยจัดปั่นกองม่องปั่นกวงปูเพิ่นมาเมื่อกี้เพิ่นมาห้องไหนี่ล่ะปูเด้อมาห้องไหเมื่อกี้เห็นลูกเต้าเล่าหลานบางคนก็นั่งอยู่พุ่นบางคนก็นั่งอยู่นี่บางคนก็นั่งอยู่พุ่นแนมเบิ่งแล้วคือจังบ่สามัคคีกันนี่แหละเขาว่า
มามาปูดานลานหน่อยนะ
มามาเข้ามาเลยครับ
นี่ล่ะปูมาเบิ่งแล้วว่าลูกเต้าเล่าหลานคือสิบ่พร้อมเพียงกัน
พร้อมเพียง
มาแล้ววังหนึ่งมาปั๊บเขามาห้องไห้แนมเบิ่งห้องไห้เลย นี่ล่ะปูสิเว้าให้ฟังปูสิบอกให้ฮู้
ขอโทษ
ปูสิบอกให้เข้าใจเด้อต่อไปเวลาไปเหตุอันใดก็ตามขอให้มีความสามัคคีกันมีอันใดเฮ็ดน้ำกันมาเขามาน้ำกัน นี่แหละเขาว่า
ยอมแล้ว
แนมเบื้องแล้วที่หลังจำไว้แน่เด้อลูกเต่าเราหลาน นี่ครั้งแรกบ่ได้ว่าหยังลูกหลานหลายดอก
ขอโทษขอโทษ
เลยปูเอ้ย
โดยขน่อยอโหสิกรรมเด้อขน่อยลูกเต่าเราหลานมันบ่ฮู้ ลูกเต่าเล่าหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นยังบ่ทันหูยังบ่เข้าใจปู่เอ้ยอย่าถือสาเด้อ อย่าถือสาลูกเต่าเล่าหลานเป็นของธรรมดาจังสี่มันเป็นของธรรมดาตัวปู่เอ้ย มือนี่ผู้ขาลูกเต่าเล่าหลานก็ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตามาด้วยดีด้วยงามมาขอบูชาโชคบูชาดวงกับคุณปู่นี่ละ จงมาโปรดมาเมตตาสามหาโอ้ยสามหาคือจังว่าออกมาไวเถอะเนาะคุณครูบาอาจารย์
เลขาสามหาสามหา
ผมยังบ่ท่านได้ถามว่าจังสี่จังสั้นซ้ำปูบอกมาหาสามเพิ่นว่า
โอ้ยโตไปเนี่ยปะ
นี่ล่ะเด้อเขาว่าปูมือนี่ใจดีคักเนาะปูเนาะ มาเว้าออกยังบ่ท่านปันใดออกเว้าออกมาว่าหาสาม สาธุ
เอ้ยจะโตเด้อ
ความจริงเด้อปู่เอ้ย
เดียวเปิ้นปะนี่
สามตัวจากไหนนะปู่
นำมาเว้าเอ้ยลูกเต่าเล่าหลานได้ถามว่าสามโตจังไดเนาะปู่ นี่ล่ะเนาะเขาว่าความจริงความเว้าความจริงความว่าธรรมะจ๋าบอกให้หูดูดีทุกสิ่งอย่าง ทั้งมาบอกไว้หูดูดีทุกสิ่งอย่างทั้งกายและจิตใจมาเว้าออกให้ในศีลในธรรมโดยขน้อยปูมาเว้าออกว่าในศีลในธรรม นำมาเว้าลูกศีลลูกธรรมนั่นล่ะขน้อยลูกศีลลูกธรรมมาขอขอปูขอถามปู นี่ละปูเอ้ยการเว้าการว่านอกคุณเอ้ยความจริงแจงแจงมาแสดงออกให้ชัดเจนมีความเห็นว่าห้าสาม ห้าสามนี่มาแท้ละคุณเอ้ยห้าสามห้าสาม
ไปซื้อบันไดละปูสัตว์ไปซื้อบันไดนี่
ได้ได้บัดนี้
ไปซื้อบันได
ขอให้เป็นจริงเด้อขอหน่อยลูกศิษย์ลูกธรรมขอราธนานิมนต์ นำมาเว้าใสละสามโตมีบ่นอปู่เอ้ยมาเว้าออกสามโตเบิ่งให้หูแน่นา มาเว้าออกให้หูดูดีทุกสิ่งอย่างทั้งกายและวาจาในจิตใจผู้ขาอยากหูอยากเห็นว่าสามโตมันมีโตใด เว้าให้สองโตแล้วก็เอาสองโตไปเป็นหยังลูกเต่าเหล่าหลานเอ้
โอ้ยมันสิซื้อได้บ่ปูนี่
นำมาเว้าองค์เอ้ยจงเว้าจ๋า นำมาเว้าให้ผู้ขาได้หูเห็นเป็นแจงนำมาแสดงออกบอกในจิตใจผู้ขาพระองค์เอ้ยจงโปรดจงเมตตาเข้ามาสวมมาบันดาล นำมาเว้าให้ผู้ขาว่าแปดเก้า แปดเก้าอีกแล้วเด้อคุณเอ้ยจำไว้แปดเก้าแปดเก้า
สาธุสาธุ
นำมาเว้าออกให้ว่าแปดเก้าปูเพิ่นว่าแปดเก้าอีก นำมาจ๋าแจงไว้ทั้งใจและจิตสิทธิ์อยากหูว่าขอสามโต มาเป็นป้อนสอนดูเป็นการแกงมาแสดงออกเว้าให้ผู้ขาได้จ๋าเว้าออกมาให้หูเห็น ปูว่าหูสามโตดอกคุณเอ้ย นำมาป้อนสอนดูผู้การแกง มาให้จัดแจงแสดงออกบอกไว้ว่ามามือนี่ปูให้ไวคักนอแป๊บเดียวปูให้เลยนอสามหาว่า
ปูฟันไว้แล้วนี่
ปูใจดีเด้อ
สัปปริติกายโยสัมมาปฏิเควะมะเปปูตังอเตโยสัมมาปเตธามะมะโบเรสันทายเตเนมะมะปุเตสันทะมะมหาปุปาเตโยสังโฆพุทโธเตมะมะปฏิทานัง มะโตโสมะโตสังมะโตตังมะโตติมิมิมะมะสังโฆพุทโธเตมะมะอะอุอุอะมะมะเมตตาเสด็จลงมาตัดติดโขจัดจิตโขตังติจอตัดติจอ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 นะเจ้าข้าจอจอ จอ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 นะเจ้าข้าจอดีจอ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 มนมนมนขน่อยองค์เจ๊กมาแล้วเด้อขน่อยองค์เจ๊กมาอีกแล้ว องค์เจ๊กมาอีกแล้วเพิ่นว่าจังสี่เด้อองค์เจ๊กเพิ่นว่าเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์เด้อองค์เจ๊กเพิ่นว่าว่าเจ็ดสองศูนย์ สัปปริปิกาเยสัปปเรตรังเอวังสปติเทมะมะโมเมสาหังติโตโสตังอะอะมะมะอะอะมะมะอะอะปฏิเตวะโสตังณกายเยเจโตวิมุตติห้องบรรลุมองดูแล้วขอให้มีความรู้ความเห็นความจริงแสดงออกมาในจิตใจลูกศีลธรรม ความรู้ทราบความเห็นดีขอให้มีโชคมีชัยขอให้มีทรัพย์สินและเงินทองขอให้มองดูแล้วขอให้เป็นจริงนิสาตังนางโสโตโตโสตังอะอะมะมะพะพะโพเพจัวตังอังเนโสเตะตังหลอดหลอเตะตังหลังเตะตังกอ เกียตั้งไหลสอเตะอาเจียโอ้ยเตะตั้งโหมเจียโตลังสีต่อโอ้จะปังปังปังโอ้จุปะปังปังปังองค์เจ๊กว่าปังปังปัง โอ้เตียตั้งไหลเตียตั้งกอเตียตั้งปังปังปังโอ้สาธุสาธุขอให้ปังปังเด้อ
สามตัว
อันนี้ปังปังกันเจ้าบุญจ่าบุญงอยเอ้ยคนแห่งบ่ตกให้ลูกให้หลานพอได้มี ใส่มีซอยแน่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์สมศักดิ์ก็ให้สามห้าห้าสามนะคะท่านผู้ชม
ปูปูว่า
ลูกหลานฮอด
คือแนมปูแนมเบิงว่าคือจัง คือจังบ่อันนั้นกันนะคือเออบ่เออบัดนี้ ขอเข้ามาขอโทษอย่างแล้วก็เออมาพร้อมกันละบัดนี้ดีละ
ดีแล้วดีแล้ว
เรียกปูอย่างนี้อยู่นี่ครับปูจอมปลวกอยู่ที่เรียก
ปูจอมปลวกปูจอมปลวกบ่มีครับมีแต่ปูนันมาครับ
ปูตา
ปูตา
ปูตาอยู่
ปูตาปูตาปูตานี่ปูตาอยู่ตรงน้องนี่ครับ
ตรงน้อง
อันนี้ก็จะจอมปลวกสิ
อันนี้จอมปลวก
ตรงนี้จอมปลวกซื่อๆครับ
บ่มีบ่มีปูอยู่ประจำ
จะได้ยังบ่เตือน
ให้ลูก
จอมปลวก
สองสามเดือน
ครับตัวนี้ครับ
โอ้ยสักจะดุนแล้ว
ผมมักตัวนี้ครับผมชอบตัวนี้ครับ
สามห้า
ครับสามห้า
สามห้า
เอามองนี่ผมมักมองนี่ตัวนี้ครับ
เดียววงกลาง
ครับแต่นี่ของของของปูเจกนะครับของปูเจกใน เอายุพุ่นครับ ครับของปูเจกมาซ้ำอีกนะครับนี่
เจ็ดสอง
มาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ฟันธงแน่นอนวันนี้
ผมก็ว่าฟันธงแล้วจักอยู่
ฟันธงแน่
ครับเอาฟันธงกับฟันธงครับผมฟันธงเลยครับ
สามตัวนี้
ครับฟันธงเลยครับ
ฟันธงเลยครับอาจารย์ฟันธงเลยครับ
มาใส่บาทละยี่สิบสามสิบก็ต้องไปถึงไป
ตัวเลขก็มี แปดเก้า กับหาสาม
ครับ
เจ็ดสองศูนย์ แปดเก้าหาสามเจ็ดสองศูนย์เนาะ ครับ
อาจารย์สมศักดิ์นะครับ
หรือจะเอาไปเล่น ต่างประเทศก็ได้
คน อยู่ใน นี่ก็ผมก็คิดว่าทำพิธีม่องนี่ก็ผมก็คิดว่าตัวนี้ล่ะครับ
เด็ดอยู่เนาะ
ครับเด็ดตัวนี้ล่ะครับ
เด็ดตัวนี้เลย
เด็ดตัวนี้ตัวนี้ก็เด็ดคือกันล่ะครับ
ครับ สาธุสาธุ
ครับให้ลองเสี่ยงเด้อลองลองดูครับ
ครับ
ผมบ่ฮู้เว้าดอกครับ ถ้าถ้าเขาออกจากทรงแล้วผมเว้าบ่เป็นครับ
บ่เป็นนะครับเนี่ยอาจารย์โอเคครับอาจารย์สาธุสาธุเด้อขอบคุณหลายๆอาจารย์ครับ
ครับ